Rosso IV และ Rosso IV Corsa ที่สุดของยางถนน Pirelli รุ่นล่าสุดที่มีให้เลือก 2 สเปค กับปัญหาโลกแตกที่ว่าตัวไหนดี ตัวไหนดีกว่า ตอบสั้นๆต้นคลิปเลยกันว่า ไม่รู้อยู่ที่คนเลือกนะครับว่ายางมันจะตอบโจทย์หรือเปล่า แล้วแต่ แต่ยางทั้ง2ตัวนะครับมีหลายๆจุดที่คนซื้อยังเลือกไม่ถูกนะครับคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยให้คุณเลือกยางได้ง่ายขึ้นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องเล็กน้อยนะครับก่อนอื่นต้องขอเรียกยางทั้ง2ตัวนี้ไอตัว Rosso 4 เวอร์ชันปกติผมขอเรียกเป็น4นะครับน้อง4นะไอตัวนี้เรียกว่าน้อง4ส่วนตัวนี้ผมจะเรียกว่าน้อง Corsa แล้วกันจะได้ไม่งงนะครับเพราะว่าถ้าจะให้พูดว่า Rosso 4 กับ Rosso 4 Corsa ลิ้นมันจะพันกันนะก็เรียกว่า 4 และ Corsa เพราะแท้จริงแล้วนะครับระหว่าง 4 กับ Corsa เนี่ยมันคือยางที่มีพื้นฐานนะครับแบบเดียวกันแต่จะแตกออกเป็น2เวอร์ชันแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันอันดับแรกนะครับคือลายยาง 4 แล้วก็ Corsa เนี่ยจะมีลายยางแบบสายฟ้าเวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะครับเป็นลายยางสายฟ้าที่แคบแล้วก็ยาวแล้วก็กระจุกอยู่บริเวณกลางยางเหมือนกันทั้งคู่นะครับสาเหตุก็คือการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้ Rosso 3 บนถนนจริงๆคนที่ขี่ Rosso 3 นะครับในทางเปียกส่วนมากจะเบาคันเร่งและไม่เข้าโค้งลึกแต่ทางแห้งใส่เต็มนะครับทีม R&D นะครับหรือทีม Research and Development ของ Pirelli เนี่ยจึงตัดสินใจที่จะย้ายลายยางมาไว้บริเวณตรงกลางหน้ายางคือบริเวณที่ถูกใช้งานนะครับหรือบริเวณที่เวลาเราเข้าโค้งประมาณ 30-40 องศาเป็นองศาที่เราใช้งานประจำวันถ้าเข้าโค้งมากกว่านั้นลายยางจะน้อยลงหรือไม่มีลายยางเลยอย่างเช่นตรงนี้บริเวณสุดขอบยางนะครับก็จะเป็นยางเหมือนยาง slick ไปเลยทั้งคู่ทั้งยางหน้าแล้วก็ยางหลัง option ที่แตกต่างระหว่าง2ตัวในเรื่องลายยางนี้นะครับก็คือว่าเห็นได้ชัดๆก็คือรายละเอียดและจุดประสงค์ของการใช้งานซึ่ง4เนี่ยจะถูกออกแบบให้สามารถใช้ดอกยางรีดน้ำได้เต็มที่ขี่ทางเปียกได้อย่างมั่นใจอัตราส่วนของดอกยางกับเนื้อยางนะครับจะอยู่ที่ 10% ก็คือถ้าคำนวณจากพื้นที่หน้ายางทั้งหมดนะครับตัว Rosso 4 หรือน้อง4เนี่ยจะมีอัตราส่วนลายยางที่ 10% ส่วน Corsa จะออกแบบเพื่อทางแห้งเป็นหลักแต่ยังขี่ได้ถ้าเจอทางเปียกนะครับคืออารมณ์แบบขี่ track เปียกได้ประมาณนั้นลายยางของ Corsa เนี่ยจะมีรถกระบะซิ่งนะครับลายยางของ Corsa เนี่ยจะมีอัตราส่วนที่น้อยกว่า 4 อยู่ประมาณ 2% ด้วยการเปลี่ยนลายยางให้กลายเป็นสายฟ้าขาดนะครับแล้วก็ลดทอนไอตัวขีดๆด้านข้างขีดๆด้านข้างอันนี้จะมีอยู่4อันอันนี้ก็จะคือหารออกไปเลยออกไปอีก2อันก็คือจะเหลือขีดๆแค่2อันนะครับก็คือจะเพิ่มพื้นที่ slick area หรือพื้นที่ยึดเกาะยางล้นๆนะครับเหมือนยาง slick เนี่ยมากขึ้นเพื่อการยึดเกาะในทางแห้งเนื้อยางเนี่ยจะเรียกว่าใกล้เคียงก็ไม่เชิงนะครับ 4เนี่ยจะให้เนื้อยางหน้า2 compound ยางหลัง3 compound นะครับก็คือยางหน้าเนี่ยจะให้ road hard แล้วก็ด้านข้าง2ข้างจะเป็น road soft นะครับและยางหลัง road hard road soft แล้วก็ Road Racing นะครับตรงนี้จะเป็นยางที่เขาเรียกว่าเนื้อยางคล้ายๆกับยางสนาม แต่ว่ายังเป็นสเปคในยางถนนอยู่ ในขณะที่ Corsa เนี่ยจะเป็นเนื้อยางนิ่มกว่า 4 นะครับคือเป็นเนื้อยางประเภทเดียวกันก็คือว่ายางหน้าเนี่ยจะเป็น Road Hard Road Soft แต่ว่ายางหน้าข้างๆไอ้ Road Soft เนี่ยจะเป็นผมเรียกว่า Road Soft Plus แล้วกัน Road Soft Plus ก็คือว่ามันจะนิ่มกว่า Road Soft ของตัวนี้ ส่วนยางหลังเนี่ยตรงกลางนะครับจะเป็นเนื้อยาง Road Medium Soft ก็คือมันจะนิ่มกว่าด้านข้างของ 4 ตรงนี้ตรงกลางนี่นะจะนิ่มกว่าด้านข้างของ 4 แล้วก็ด้านตรงไหลยางเนี่ยทั้งหมดกว้างๆเลยเนี่ยคือ SC3 นะครับหรือ Special Compound 3 Corsa เนี่ยจะให้เนื้อยาง SC มาในยางหลัง โดยที่ความพิเศษของ SC3 ที่อยู่ในตัวนี้นะครับคือเป็นเนื้อยางแข็งที่ไม่ต้องใช้ผ้าวอร์มยางและเป็นเนื้อยางแข็งที่ทนที่สุดถ้าเทียบกับ SC อื่นๆก็คือว่าถ้าเทียบกับยางแข็งด้วยกันอันนี้ทนโอเคเข้าใจตรงกันนะจุดประสงค์ที่ใช้งานเนี่ยจะแตกต่างกันชัดเจนระหว่างน้องโฟนะครับกับ Corsa ซึ่งโฟเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อขี่ถนน โดยที่มีเนื้อยางซิ่งในยางหลังตรงขอบๆนะครับเอาไว้หวดโค้งเวลาออกทริปหรือไปขี่ track day แบบขำๆได้นะครับเป็นการใส่ compound ยางหน้ายางหลังที่ balance กันขี่ได้หลากหลายพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่มากกว่าก็คือใช้ในชีวิตประจำวันได้ออกทริปได้หวดโค้งได้ลงสนามได้แต่ Corsa เนี่ยจะเป็นจริงจังในเรื่องของการหวดโค้งมากกว่านะครับถ้าเป็นคนที่ ชอบใช้รถในการออกทริปใช้คือถ้าเจอโค้งตรงไหนใส่หมดตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่าไปตัวเปล่าแค่ใส่ racing suit ไปสนามหรือว่าใส่ racing suit ไปออกทริปประมาณนั้นนะครับ เรื่องของโครงสร้างถ้าพูดถึงเรื่องของโครงสร้างกับรูปทรงนะครับอย่างที่บอกว่าทั้งสองตัวนี้เป็นยางที่มีพื้นฐานเดียวกันก็คือถอดแบบกันมาคือจุดนี้เรื่องของโครงสร้างรูปทรงผมไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกันถ้าเปรียบเทียบสรุปสั้นๆนะครับถ้าเปรียบเทียบ Diablo Rosso 4นะครับน้อง4รีดน้ำดีกว่าอายุการใช้งานยาวกว่า ขับขี่ได้หลายโอกาสทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ออกทริปแล้วก็ได้ยางหลัง3 compound พร้อมยางซิ่งรับโค้งนะส่วน Corsa เนี่ยทางเปียกขี่ได้นะครับลายยางน้อยเพิ่มพื้นที่ยึดเกาะก็คือทางแห้งเนี่ยกินขาดนะครับ3ได้เนื้อยางนิ่มดูดติดพื้นนะครับแล้วก็4ได้เนื้อยางหลังแบบ2 compound ที่มีเนื้อยาง SC3 สเปคสนามรองรับนะครับนิยามการใช้งานของทั้ง2ตัวนี้นะครับคือถ้าให้ผมสรุปแบบ สำนวนผมแล้วกันนะ Rosso 4นะครับไปมั่วทั่วโลกที่มีถนนนะ แล้วก็ส่วน Corsa นะครับจะเป็นถนนสายขิงเน้นทางโค้งลงสนามเลือกอันที่ใช่และขอให้มีความสุขกับการขับขี่ สวัสดีครับ